สวัสดีครับก็พบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มี เพิ่มก็คือผลการจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ยูโรปาลีกยูฟ่าคอนเฟอเรนซี่ลีกนะครับไปกันเลยนะครับ ผลการประกบคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับเป็นการจับฉลากใหม่นะครับ ทำให้ทีมใหญ่ต้องมาชนกันเองเพียบเลยนะครับโดยเฉพาะหงส์แดงลิเวอร์พูลจะพบกับอินเตอร์มิลานแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะฟัดกับแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับหนักกว่าเพื่อนนะครับเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ แล้วผลการจับฉลากประกบคู่ที่ถูกแก้ไขใหม่นะครับมี ดังนี้นะครับซอบวกพบกับบาเยิร์นมิวนิก สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เบนฟิก้าพบกับ อาร์ เอ็กซ์ เชลซีพบกับลีล แอตเลติโกมาดริดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บียาร์เรอัลพบกับยูเวนตุส อินเตอร์มิลานพบกับลิเวอร์พูล ปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับเรอัลมาดริดนะครับ ซึ่งในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับก็จะแข่งกันในวันที่ สิบห้า สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ส่วนนัดที่สองจะไปเตะกันในวันที่ แปด และวันที่เก้า แล้วก็วันที่ สิบห้า แล้วก็วันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ โดยการแข่งขันในรอบนี้นะครับจะไม่มีกฎ away goal นะครับซึ่งถ้าผลสองนัดยังเสมอกันอยู่นะครับก็จะใช้วิธีต่อเวลา